ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะสำหรับคลิปนี้ก็ สุริยาก็ได้มีการ ซ่อมรถอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว แต่รู้ว่ามีการซ่อมรถอีกแล้ว ตัวนี้เป็นงานใหญ่นิดนึงก็จะเป็น อ่า คลัตช์คิดว่าคลัตช์จะหมดนะฮะ จากอาการที่แล้วคลัตช์หายคลัตช์หายก็เปลี่ยนปั๊มบนไปนะครับ แล้วก็ไปวิ่งงานได้อยู่ประมาณสองอาทิตย์นะ ตอนนี้ก็ อ่าพอเราเบิ้ลเครื่องนะครับ มันก็จะฟรี จะฟรีก็จะเป็นเหมือนลักษณะคลัตช์หายแล้วก็มีการสอบถาม ผู้ที่เคยใช้ปรึกษาเฮียอะไร เขาบอกว่าคลัตช์น่าจะหมดนะฮะในวันนี้ ช่างจะเป็นช่างศักดิ์นะครับแกมา อ่า รับภาระหน้าที่ตรงนี้ให้เพราะว่าทางช่างอู่เราเนี่ยติดงานคันเจ้าสามสองศูนย์อยู่คันนั้นก็ยกคลัตช์เหมือนกัน นะครับ ก็เลยให้ช่างศักดิ์มาทำให้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะถอดดูแผ่น นะเราก็ดูไม่รู้หรอกเดี๋ยวจะให้เฮีย มาช่วยดูนะครับว่าแผ่นมันพอไปย้ำได้ไหมนะ ประมาณนี้ทีนี้ก็เริ่มถอดอยู่
ใหญ่ไปใส่ก็คล้องทุ่งน้ำ
ครับ
เห็นเลยเดี๋ยว
อันนี้ก็คือเขาได้ถอดเผ้าออกน้ำติ
ถอดผ้าออกแล้วครับ
อ๋อเพราะว่ามันต้องเอาลงต้องถอดทั้งสองฝั่งติ
เนียนครับ
อืม ผมไม่ค่อยหูนะ สอถามจังหน่อย
What?
ถอดผ้าลงในเบาลงมาเลยเนี่ยมันยันคลายเกียร์อยู่ เวลานั้นเวลาดึงเกียร์ออกมันเห็นยาก
อืม
เดี๋ยวมาอันนี้ไว้ก่อนเวลาใส่กันให้มันตรงมากมันก็จบ มาเครื่องไหม้กับเครื่องเข้าไว้ก่อน
ถอดเพลาลงไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นเปิดฝาบนนะครับ แล้วก็แกเริ่มปล่อยน็อต ถอดสายพวกนี้ออกหมดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ผมดูเขา ถอดเปลี่ยนคลัตช์แบบใกล้ชิดนะ ปกติก็ขับรถก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรพวกนี้เพราะว่าเรา อ่าเอาง่ายๆดวงดีอ่ะขับรถมีแต่ขับรถใหม่ๆ แล้วก็ไม่เคยขับรถคลัตช์หมด กับขาตัวเองเลยนะ ก็นี่คือเป็นคันแรกนะ ขับรถมาก็สิบกว่าปีแล้วนะ คลัตช์เบิร์ดรถไปไม่ได้หรอก รอเขาเปลี่ยนคลัตช์อยู่
สาขามันปรับรถบ่ได้ไง
บ่ได้แมน
ครับมันต้อง
นั่นน่ะเพิ่นพากันไปซุ่นนั่นน่ะตัวนั่นน่ะ
ส่วนมากผมจะถ้ามันมาเดิมๆก็เอาเดิมๆมันเลยครับ
ว่า
ครับ
เนี่ยเพิ่นซุ่นน่ะเด้ตัวตัวไอ้เนี่ยตัวหลังน่ะเจ้าเบิ่งเลยนะ
บันที่นี่ ถ้าไปตั้งขึ้นมาสูงบันที่นี่ตัวนี้อย่าใส่เข้าไปบันนี้คาดยันรถวาเลนอีกได้บันนี้
แน่นอนนะ เอาลงแล้ว
นั่น
แล้วหา
คันเข้าไปอีกแล้ว
ดูสูตรเขาทำ
น่ะเบิ่งเลยเด้อ เนี่ย
บออีตัวนี้มันสเปคของมันอยู่นี่ครับเนี่ย
บ่นี่ มันออกมาเง่านี่เด้ลูกพี่
ปกติ
เอา
โตถ้าเป็น
เพิ่นไปขันเข้าไป
เอาขึ้นแล้วพี่เก่ง
ของมันสิประมาณนี้แหละครับ
แต่ย่งเอาเขาขึ้นให้มัน
เออเออเออ
บ่จะไปเฮ็ดหยังเด็ดขาดมันเลยว่านี่มันเป็นอัตโนมัติคือรถปิกอัพนี่แหละ
เออ นั่นน่ะเออบอกเขาเขาบ่ฟังผม
มันได้เอาขยับแล้วมัน
อย่าไปสู้มันอย่างวะ
ตัวตัวเทิงนี่บ่เกี่ยวครับตัวเทิงนี่บ่เกี่ยวครับ
เออ
บ่เกี่ยวทั้งสิ้นเลยรถรุ่นนี้
แมน
เพราะว่าสาขามันปรับบ่ได้มันบ่คือทั่วไป
เออนั่นล่ะ
ตีนผีมันนี่ก็ต้อง
ว่าใส่หูแล้วเลย
ตีนผีตีนผีนี่ก็ไปเฮ็ดสูงกว่านี้บ่ได้เด้มันมาแบบว่าก็ใส่แผ่นคาดเข้าไปก็เบิ่งเบิ่งวัดเบิ่งว่ามัน
เออ
อันนั้นบ่ถ้าเฮาตั้งขึ้นมาสูงบัดนี้ยันบัดนี้ไปตัดสาขาดออกไปตายหางานเขาเลยอ่ะ
โอ้ ยบ่ได้บ่ได้
พวกนี้สเปคของมันมากสั่น
แต่ยังว่าผมว่าโอ้ยพากันไปสู้ที่หยังกันเด็กตัวนี้
ตีนผีนี่ไปปรับบ่ได้เด้ ต้องเบิ่งต้องวัดให้ดีๆถ้าจะปรับอ่ะ
นั่นละเดี๋ยวที่เพิ่งเสียวผมเอาฟังแล้วโหลดเอา ผู้ประสบการณ์หลายกว่าผมเลย
เฮ็ดเฮ็ดยากเติบอยู่
เออ
คันคนบ่นั่นสิไปตั้งคือรถธรรมดาบ่ได้เด้ตีนผี
บ่ได้บ่ได้
การกดคาดคือกันอยู่ แต่มันผิดอยู่พี่หมอลมคาดพี่ครับ
หมอล่ม หมอล่มบ่คือหมู
เออแม่นครับ
นั่นละลูกพี่
น่าจะ มา
พี่สุริยา
ครับครับ
ผมว่าป่ะนี่
อ่า
ไป
เขาปล่อยสู้มันดอกตัวนั่นน่ะ
ไปขยับ ไปขยับตัวบนน่ะก็บ่มีความหมายครับ ต้องเบิ่งอย่างเดียวว่ามันขึ้นมาตีนผีมันขึ้นมาสูงบ่
ปล่อยเลย
ครับ
พวกเดิมมัน
มาขยับเพราะว่าตอนแรกว่าแต่มันสิบ่เบิดหน้าขาดก็เลยขยับเบิ่งขยับน้อยนึงแล้วล่ะ
คุณน่ะมันของเกียวอะไรมันเลยพากันไปสู้นั่นล่ะ
เอา เอาเข่าอ่ะ บ่ทันนั่นล่ะขยับไปหน่อยนึงละ ชุดนี้คือเกียร์ ตัวเนี้ยเกียร์
ใช่
ยัง
ดูดูดูสูตรเกียร์ทำมันแบบ
เอ็นใช่ไหม
คือไม่ต้องอะไรมากมาย
อ่า <laughs> สูตรเกียร์
แขวน แขวนแล้ว ลอกดึงเลย
อืมพวกนี้มันถ้ามันมันหนักอยู่แต่เราจะไปกันรุนแรงค่อยๆดึงลงดึงลง อย่าไปตุ้มบ้ามุ้บ้าไม่ได้นะ
มือมือล้วนๆอ่ะไม่มีไม่มีบล็อกลมหรอกเขา <laughs> เขาถนัดทางนอกสถานที่
ไปแล้วบ่
อืม บางเฉียบเลย
หาเพื่อนเล่นเหรอ หาเพื่อนเล่นเหรอ
เดิมไหม เดิมเลยนะ
เดิมอยู่
ไม่เขาแง่มือเข้าไปในนี่ว่ามันรวมติ
นี่หมุนเบิ้งที่ นั่น มันต้องติงบ่ได้เลยเด้
สปริงรวมอะไรเนี่ยครับ
นั่น
อืม
บ่ได้ดอกพี่
<laughs> ลมตีกลับ ก็ตอนนี้ทางช่างเขารื้อออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า มันมีผ้าคาร์ดเจียงกงนะ ของเฮียวางไว้สองแผ่น ทางช่างช่างคนนี้เขาชื่อพี่ศักดิ์อะเนาะแกบอกว่ามันไม่โอเคนะครับ เพราะว่าแกว่ามันจะเสีย หลายต่อแล้วก็เราเอาตาม อ่าความ เรียกอะไรสะดวกสบายช่างด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าแกไม่นี่แกก็ทำได้ไม่เต็มที่เนาะเราก็เอาตามที่แกแกอยากได้ผ้าใหม่ พอดีเราไปดูเมื่อกี้ช่างเขาบอกว่าลูกปืนมัน มันหลวมนะครับ ก็เปลี่ยน อ่าก็ไม่ใช้โครงตัวเดิมไม่ได้ ก็เลยสั่งเป็นโครงแท้นะครับเป็นโครงแท้ ผ้าใหม่เป็นผ้าแบบทองแดงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามาส่งให้เขามาส่งนะครับเห็นบอกว่าตี turn อ่าโครงเก่าได้เดี๋ยวรอดูเขามาส่งแล้ว
ร่องเฟื่อง
อืม
มันต้องร่องในบ่ร่องมาได้เด้หาเฟื่องมันหยอกมันเยิน เวลาโยกเกียร์ขึ้นมาขีดสไตล์ตา
ท่านท่านเก่าให้ใช้นั่นบ่
ก็นั่นแหละครับเจ้าสิเทิร์นเพิ่นบ่เลยหรือจังไหนว่า
เพิ่นเชติ เทิร์น เทิร์นเทิร์น
คุยกันเอาเองเด้
ครับเทิร์น
อันนี้เจ้าคุยกันเลย
ครับครับ นี่พี่ตัวนี้เด้อ
เออพันนั่นแหละของเจ้า ครับก็ลูกพ่อตาเขาสาว
อ่าตอนนี้แผ่นคาร์ดก็มาแล้วครับแผ่นที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ก็ ราคาสี่ สี่พันห้านะครับเป็นแผ่น อ่าเดี๋ยวพาไปดู ก็เอิญ อันนี้ก็คือโครงเก่า
ของแท้
อ๋อแต่เขาไปสาดสีเขาซ่อมเปลี่ยนสปริงแล้วก็สาดสี อืมแล้วก็เป็นโครงผ้าผสมทองแดงชุดนี้ก็ สี่พันห้านะ แล้วก็ turn turn ตัวเก่าไป จะคิดเป็นห้าร้อยนะก็เท่ากับเสียตัวนี้สี่พัน ก็จะมีเขาสาดสีสาดอะไรมาให้อย่างดีนะ ประกอบ ก็สวยอยู่ ก็แกจะมีการขยับตัวนี้แกก็จะใช้ค้อนปอน ตีขยับเอานะครับ
พี่ไปตีตะขอลอกเลื่อนเดินหน้าให้ผมหน่อย เอาค้อนเล็กกับตีไปเลยครับเลื่อน เดินหน้า
ไปยัง
เขาไปอีก เดี๋ยว มันเข้าปลายเกียร์หรอวะ เครื่องเกียร์มันเข้าหรอวะ
ฮะ
เข้าปลายเกียร์หรอวะหัน
เขาในหู้มันนะแกนในหู้นะ
เกียร์เข้า เข้าแผ่นคาดหรอวะ
ยังแล้ว
ฮะ
เลื่อนในหอดอยู่
มันหอดแผ่นคาดบ่
ความสูงเรื่องไหน
บ่ไอ้ปลายเกียร์นะมันเข้าในรูแผ่นคาดหรอบ่
อ๋อเข้าไปแล้วหน่อยนึง
เข้าไปแล้ว
เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยนึงแต่เอาขึ้นอีกหน่อยที่พอดีได้เนี่ย หน่อย อ่าเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ลองตีตะขอลอกเลื่อนไปอีก
ห่านเข้าแล้ว
เข้านั่นหรอวะ วางก็ของ
ปั๊มตัวล่าง
อ่า
ไปจะมาเป็นคลัตช์ แผ่นนึงบายไป
มันไหนก็ได้ถอดแล้ว
ใช่ช่างเก่งแล้วโมดิฟายดีนะ
อ่า
ไหน พูดแล้วไม่ยอมรับไหม
ของเปิ้ลในตรง อันนี้ก็คันน็อต ประกอบเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็เหลือแต่ ประกอบพวกสายพวกกระจุกกระจิกนะใต้ท้องอะไรสายที่จะถอดสายพวกปั๊มคลัตช์อะไรนะแกทำค่อนข้างค่อนข้างเร็วนะตอนนี้ แกมาถึงประมาณ แปดโมงครึ่งเก้าโมงนะครับประมาณนี้ตอนนี้ประมาณเที่ยง เที่ยงสองนาทีนะ ด้านบนเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็มาประกอบ ด้านล่างนะครับรายละเอียดรายละเอียดด้านล่างตอนนั้นก็จะเป็นปั๊มล่างนะ ประกอบตัวนี้เสร็จก็จะใส่เพลา ติดเครื่องนะครับรอลมเต็ม เราจะมีการประกอบ ครับเดี๋ยวลองลองล่มกัน รอล่มกัน เนี่ยล่องนะ รอลม เดี๋ยวรอลมเต็มก่อนนะครับอ่า ตัวนั้นตัดไปแล้ว ใกล้ได้ที่แล้วแล้วแกบอกว่าให้ลองย้ำคลัตช์นะสักสองสามครั้งก่อนอย่าเพิ่งใส่เกียร์นะ
ขามันสูงไหมล่ะ แล้วเหยียบไปเหยียบไปเหยียบไปยับยั้งดูก่อน
จังมันสูงสูง คือจังมันสูงสูงนี่
ฮะ
มันต้องลองใส่เกียร์มันจังหูแล้ว จังเสียคือจังมันสูงสูง
จะอย่าไปลูกดิ
บลูบลูผมเจียบลูเช้า
เจ้าจะฝืนนะถ้าเขาเกียร์อะไรจะไปฝืนนะ
ลองเลยปะ
เออ
ใส่เกียร์ถอยได้
ท่านเขาเขาเขาไม่ได้จะฝืน
อ่า แล้วลองใส่เกียร์ถอยนะ เข้าเลยดิ ก็เข้าได้ง่ายๆ
ผมลองด้วยครับผมลองดู ผมลองเบรกหางกับไปมาลองดู
ก็ได้อยู่นะเนียนเลยอ่ะ จะสองตัว ปล่อยปล่อย ปล่อยยังไม่หมดนะคาดไว้ก่อน ปล่อยปุ๊บยกขามายังไม่หมด
ถ้าเขาเสียประดังก็คือมันเกิดของเท่
บ่ดังบ่ดัง
ดังเยอะเลยครับ
แกบอกว่าถ้าใส่เกียร์แล้วไม่ดังก็คือโอเค ใส่ใส่บ่ดังแต่ว่าจัง ถ้าปล่อย บ่ทันได้เบิดมันก็แล่นเลยไหม
ก็เป็นแบบนั้นแหละครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นมันเป็นแบบนี้เด้
อ่าโอเค อ่าโอเค
มันปรับขึ้นให้เจ้าเจ้าเคยใส่สูงมันก็สูงบ่ได้เนาะ เพราะตอนเจ้าออกมามันอาจจะสูงในจังหน่อยนึงเพราะคานมันหยันขึ้นมาไง
อ่าโอเค จัดการจ้ะ
คือหนึ่งถ้าเขาเกียร์บ่กืดบ่กืดบ่กืดก็โอเค เขาเกียร์เกียร์ถอยเกียร์ถอยปั๊บลงปั๊บปล่อยปั๊บมันก็อาจจะดึงขึ้นหน่อยนึงเพราะมันเป็นมาตรฐานของแบบนั้น
อืม
ถ้าเป็นทั่วไปแบบ คันว่าผู้บางคนมันคาดมันปรับได้ว่าปรับให้มันสูงแน่นว่าล่ะผู้บางคนคาดขับคาดสูงคาดต่ำมันก็บ่คือกันเด้
อ่า ได้อยู่
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานคือหนึ่งถ้าเขาเกียร์บ่ดังกืดบ่ดังกืดบ่ดังหยังเขาปัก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 ก็โอเคเลยครับ
บ่ดังบ่ดัง ตอนนี้ก็ต้องลองแล่นเบิ่งหน่อยหนึง
ครับ มันก็จะเป็นนั่นสิแหละเพราะว่าอีกเจ้าจอแดนจะน้อยหนึ่งมันบ่ล่ะ
อืม
ผมก็ว่าประมาณนี้แหละ
อันนี้โอนเงินได้บ่นี่หรือว่าเงินสดโอนได้บ่
ได้ครับได้ได้ครับผม
คิดค่าแรงผมจักบาทเนี่ย
ค่าแรงคิดสองพันห้าครับ
สองพันห้าเนาะมาตรฐาน
ครับ มาตรฐานผมบ่รู้ผู้อื่นเขาอาจจะคิดเจ้าสามพันหาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะผมที่ผมทราบมา เขาออกมาสี่มันจะมีพวกหนึ่งอะ ว่า ตีว่าลูกเกียมไงหรือจังไดก็บ่รู้ครับ แต่ผมก็คิดราคามาตรฐานอยู่ครับสองพันห้าสองพัน
สองพันห้ามาตรฐานนั่นแหละ
ครับบ่ขึ้นมาลงบางเทื่อนี่ก็ถอดนั่นถอดนี่ก็บ่ได้คิดตังก็คิดอยู่สองพันห้าคือเก่าได้บางเทื่อนิดหน่อยก็บ่ว่ากันมันบ่ล่ะ
ครับเกียร์สองดูนะครับนิ่มเข้าเกียร์นิ่มนะถือว่าเข้าเกียร์นิ่มแล้วก็คลัตช์ปล่อยไม่หมดปล่อยประมาณครึ่งหนึ่งรถก็วิ่งแล้วนะครับ ปล่อยประมาณครึ่งหนึ่งรถวิ่งแล้ว ก็สำหรับผมผมว่ามันปกติแล้วนะเดี๋ยว จะลองไปที่ เข้าเกียร์เมื่อกี้เกียร์อ่านี่เกียร์สามเมื่อกี้เข้าเกียร์ถอย รถที่แบบว่า อ่ายังไม่นิ่งนะ เข้าเฉยแล้วเงียบกริบเลยนะครับเดี๋ยวลองดู อันเดิมเนี่ยเกียร์อ่า ก่อนนั้นเนี่ยเกียร์ถอยกับเกียร์สามจะมีดังหน่อย แต่ตอนนี้เงียบเงียบเดี๋ยวรถเข้ามาก่อน เดี๋ยวไปลองกัน ลองดูนะฮะ วันนี้ไม่ได้ต่อหางนะครับ ถือว่า ในระดับการวิ่งหัวเปล่าโอเคนะครับ ผมขอเท้าความไปถึงช่างศักดิ์ก่อนนะครับคนนี้นะฮะ หลายๆคนอยู่ในเขตคลองเตยเนี่ยจะรู้จักแกนะครับเป็นอย่างดีแกจะไม่เปิดอู่นะครับแกจะรับทำงานนอกสถานที่โดยที่การไปนอกสถานที่ของแกจะไม่ได้คิดเพิ่มนะฮะ จะไม่ได้คิดเพิ่มแกก็จะขับรถไปทำในบริเวณใกล้ๆเนี่ยแต่ถ้าไกลมากๆเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าแกขอค่าน้ำมันเพิ่มไหมนะในในพูดถึงแต่ถ้าในแถวเนี่ย อ่าแล้วผมรู้จักแกได้ยังไงนะผมเคยเห็นอยู่บริษัทหนึ่งที่ผมเคยขับแล้วแกมาทำนะผมก็เลยได้พูดปะคุยกับแกแล้วก็เอาเบอร์แกไว้นะครับเป็นปีๆแล้วนะ ผมก็เห็นแกทำนะแกก็ไม่ได้มองแล้วก็ไม่ได้รู้จักหรอกว่าผมคือใครหรือยังไงนะ วันแรกเลยนะครับที่ช่างของเราในลานเขาติดขึ้นคาร์ดเจ้าสามสองศูนย์อยู่ผมก็เลยโทร ไปหาแกนะครับโทรหาเมื่อคืนนี่แหละ โทรไปหาเมื่อคืนนะพอดีผมหยุดหลายวันไม่ได้นะเมื่อวานผมวิ่งงานมาวันนี้หยุดวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ผมก็มีงานนะผมก็มีความตั้งใจว่าอยากอยากให้มันเสียแค่แค่วันเดียวนะครับเอาให้เสร็จนะ อ่าก็ติดต่อช่างหลายๆคนอย่างพี่ยอดเขาก็แนะนำช่างมาก็หลายคนก็สรุปแล้วนะผมก็เลยลองดูอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆช่างเราไม่ว่างแล้วนะครับ แกทำไม่เสร็จจริงๆจะต่อคิวคันนู้นแหละแล้วมันไม่เสร็จนะมันติดเรื่องปั๊มลมเรื่องท่อไอเสียอะไรอีกหลายอย่างก็เลยผมตัดสินใจโทรไปหาช่างศักดิ์อีกรอบหนึ่งนะครับ โทรไปเพราะผมเคยโทรไปเล่นกับแกครั้งหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นแกบอกว่าไม่ว่างแต่ตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าจะให้แกมาทำอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแล้ววันนี้ก็เลยโทรไปอีกรอบหนึ่งเมื่อเช้าเมื่อคืน เมื่อคืนพูดผิด ก็คุยกับแกแกบอกว่าแปดโมงแกมาดูแกพูดแค่นี้นะฮะ เช้าเจ็ดโมงผมก็เลยโทรไป <laughs> แกก็บอกว่าเออใจเย็นๆนะเดี๋ยวแปดโมงเข้าไปเสร็จแน่นอนวันนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแกก็ว่าต้องถอดมาดูก่อนว่าเนื้อคลัตช์เป็นยังไงนะครับแล้วก็แกก็ อ่ามาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงโทรแต่มีอยู่นิดนึงแกถามว่าเออสุริยาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วเอาเบอร์แกมาจากไหนนะครับ อ่าที่คุยกันตอนแรกนะผมก็เลยบอกว่าอ๋อช่างศักดิ์ผมเนี่ย เคยขอเบอร์เจ้าไว้นานแล้วนะครับก็เคยขอเบอร์เจ้าไว้นานแล้วแล้วก็ ทาง เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับรถกันทางทางไอ้นี่นะฮะทาง อ่าบริษัทเก่าเขาเรียกแกมาซ่อมรถผมก็เคยเห็น อ่าการทำงานของแกนะผมก็พอเคยเห็นว่าก็เป็นช่างคนหนึ่งฮะที่แบบทำงานอ่าก็ ช่างหลายๆคนเกือบทุกคนเขาจะก็จะมีจรรยาบรรณในการเป็นช่างอะเนาะผมก็เห็นแก ฝีมือ แกทำได้ค่อนข้างดีนะผมก็เลยฮะ คิดว่าจะเอาแกมาทำนะฮะเพราะว่าถ้าแกไม่แน่จริงหรือถ้าฝีมือแกไม่ดีจริงบริษัทใหญ่ๆบริษัทนั้นนะที่มีรถสี่ห้าสิบคันก็คงไม่เรียกแกมาทำเนาะ ก็ ก็เลยให้แกมาทำ อ่ะแกก็ไม่ได้ว่าจะรู้จักอะไรผมมากมายผมก็บอกว่าอู่ตรงนี้ตรงนี้เช้าแกก็มา แกมาถอดเสร็จเสร็จปุ๊บแกบอกว่าให้ดูเลยแผ่นคลัตช์ดูเองเลยนะครับพอดี อ่าเราก็ไปขยับดูสปริงตามต้นคลิปเนาะ สปริงหลวมนะครับแกก็แนะนำว่า อ่ามันไม่สามารถเอาไปย้ำได้การที่เราเอาไปย้ำนะฮะก็คือเราจะใช้จานเดิมไปย้ำผ้าใหม่เพื่อที่จะประหยัดงบพูดตรงๆเลยนะครับไม่ค่อยมีตังค์นะฮะแล้วก็ถ้าซื้อแผ่นใหม่ผมเห็นได้ยินว่ามันแพงเนาะ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรคันนี้แหละผมไม่รู้ราคาที่แท้จริงหรอก แต่ ทางอู่ เอส เอส Service เขาก็ใช้แบบย้ำนะเขาก็ใช้แบบย้ำก็เลยมีอยู่ร้านหนึ่งนะครับผมก็ลืมถามชื่อร้านเขาเนาะ อยู่ถามเฮียเฮียก็เลยบอกว่างั้นเองก็ อ่าตอนแรกว่าจะเอาไปย้ำไม่ต้องเอาไปย้ำก็โทรสั่งเขาอันใหม่มาเลยแล้วก็ตี turn ไปนะครับผมก็สั่งอันใหม่มาเป็น สี่พันห้าร้อย นะครับเป็นคลัตช์ผสมทองแดงผ้าผสมทองแดงผิดยังไงขออภัยนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องนี้แล้วก็ turn อันเก่าไปห้าร้อยแล้วก็เสียไป สี่พัน แล้วก็ค่าช่างอีก สองพันห้าร้อย สำหรับคลิปนี้ก็เสียเงินทั้งหมด หกพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ ระบบพอแกประกอบเสร็จแล้วระบบก็ไม่ได้อะไรมากเลยสตาร์ทก็ใส่เกียร์ วิ่งเลยแกก็มีการแนะนำผมบอกว่าเอาคลัตช์เจียงกงได้ไหมพอดีเฮียเฮียบริษัทเอส เอส Service แกซื้อมาวางไว้อยู่สองแผ่นนะ เอาคลัตช์เจียงกงได้ไหมนะครับแกบอกว่าไม่แนะนำถ้าได้ถอดได้รื้อได้เหนื่อยแล้วอย่าเอาคลัตช์เก่าเจียงกงมาใส่เลยแนะนำถ้าเป็นจานเดิมหรือจานเก่าเจียงกงอะไรก็ช่างเถอะให้ขอให้ผ้าใหม่นะครับ ก็เลยเอาตามความสบายใจของแกด้วยประหยัดงบของผมด้วยนะครับก็จบไปผมตอนนี้ก็ถือว่าณตอนนี้เลยนะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องวิ่งงานดูถ้ามันมีอาการเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสุริยา พาบรรทุกสวัสดีครับ